สวัสดีครับทุกๆคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเทคนิคการทำ3ดาวนะครับ เพราะว่าการทำ3ดาวเนี่ยมันสามารถทำได้นะครับ ทุกคนไปคลิกตรงด้านมุมซ้ายล่างนะครับที่เป็นเลเวลนะครับ มันก็จะบอกว่าเลเวลปัจจุบันเนี่ยเรามีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่จะ reroll แล้วได้ตัวนั้นนะครับ หรือ tier นั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเลเวลถัดไปเนี่ยถ้าเราอัพเป็นเลเวลถัดไปเนี่ยเราก็จะมีโอกาสสุ่ม tier นั้นเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองโอเค เรามาดูที่สีนะครับ มันจะง่ายนะครับ เวลาอยู่ที่สีมันจะมีสีเขียวสีฟ้านะครับ มันจะบอกตัวไว้เลยนะครับ สมมติตัวที่เราจะทำ3ดาวนะครับ มันสีฟ้า เราก็ดูสีฟ้าเนี่ยสีฟ้าเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเลเวล7เลเวล8เนี่ยจะเยอะสุดแหละคือ 30%คือมากสุดก็คือ 30%นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำสีฟ้านะครับ เราควรที่จะ reroll ที่เลเวล7นั่นเองนะครับ เราก็สามารถได้ตัวสีฟ้า 3 ดาวมานั่นเอง โอกาสออก เพราะถ้าเราไปเลเวล8สมมติไปเลเวล8นะครับ มันจะไปกินเปอร์เซ็นต์ตรงสีม่วงกับสีทองเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ลดสีขาวลง แต่ก็ยัง 30% อยู่เท่าเดิม เพราะฉะนั้นเลเวล8ก็สามารถ reroll ได้เหมือนกัน เทคนิคก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมมีตัง reroll ด้วยนะครับ อยากทำตัว 4 บาทนะครับ สีม่วงเราก็ต้องเพิ่มเวลไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเยอะที่สุด โอเค ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ หวังว่าเทคนิคที่เอามาแชร์จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก็ถ้าชอบก็อย่าลืม Subscribe กดถูกใจหรือแชร์ไปด้วยนะครับ แล้วก็สามารถมาพูดคุยกันในไลฟ์สดของผมได้ในช่วงเวลาเที่ยงถึง4โมงเย็นแล้วก็1ทุ่มถึง5ทุ่มนะครับผมแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ